เอาละครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MalakaiCatGame นะครับวันนี้ทุกท่านก็อยู่กับรายการพิกัดลึกลับแล้วนะครับในวันนี้ครับเราอยู่กันใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดกันแล้วนะครับเนื่องจากช่วงนี้นะครับหาเรื่องที่จะมาพูดในพิกัดลึกลับเนี่ยค่อนข้างยากแล้วนะครับเราพูดกันเป็นร้อยกว่าเรื่องแล้วใช่ไหมฮะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเก็บตกนะครับพิกัดต่างๆที่ผมได้หามาเนี่ยนะครับและไม่รู้ว่าจะเอาไปทำในไหนเนี่ยนะครับและมันก็เป็นพิกัดที่ค่อนข้างจะลึกลับแล้วก็น่าสนใจนะครับดังนั้นคลิปนี้นะครับก็เป็นการรวบรวมพิกัดนะครับที่ไม่มีเรื่องเล่าเอามารวมๆกันเป็นหนึ่งคลิปนะครับนั่นคือห้าพิกัดลึกลับ ที่สามารถเห็นได้ใน Street View นั่นเองนะครับ เรามาดูกันที่พิกัดแรกก่อนดีกว่านะครับพิกัดแรกเบาๆก่อนนะครับที่บันไดลอยได้ท่านผู้ชมนี่ฮะบันไดลอยได้ฮะนะฮะระหว่างที่เราเดินทางไปทั่วนะครับมีบันไดขึ้นตรงขึ้นตึกปกติ คนก็จะงงกับบันไดนี้ว่ามีไว้เพื่อทำอะไรนะครับขึ้นไปไหนนะครับถ้าเกิดคนขึ้นมาบนนี้ได้แล้วเขาจะเดินไปไหนเดินขึ้นสวรรค์อย่างนั้นเหรอ ก็เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันนะครับว่าบันไดนี้มีไว้ทำไมนะครับเราสามารถย้อนเวลาได้เราย้อนไปในปีสองพันเจ็ดเนี่ยตรงนี้ยังไม่มีตึกด้วยซ้ำเลยนะครับมันเพิ่งจะมามีตึกตอนปีอ่าสองพัน สองพันสิบสี่นี่ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมสองพันสิบสี่อีกปีเนี่ยเริ่มสร้างนะมันก็ยังไม่มีบันไดนะแต่ทำไมทำมานะครับเขาเอาบันไดมาแขวนไว้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาแขวนไว้ทำไมเหมือนกันนะครับมาดูกันที่พิกัดต่อมานะครับพิกัดต่อมานะครับอันนี้ก็ดูไปมันเผินนะก็เป็นคนใส่ชุดใช่ไหมแต่ดูจากสายตาที่เขาจ้องมองแล้วเขาจ้องมองมารถคันเดียวกันและ ดูเขาถือกระป๋องอันนั้นพร้อมกับอาวุธด้านขวามาข้างล่างตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาจะมาดักปล้นหรือเปล่าดูหน้าตาเขาแล้วเขาก็มองตามกันมองตามกันดูดิมองตามกันเฉยเลยฮะรถมันไปทางนี้ใช่ไหมโอเคไม่รู้ว่าเขามาทำไมนะครับมาเพื่ออะไร เขาจ้องเราทำไมดูจ้องไม่กระพริบตาเลยดิไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขามาจ้องแบบนี้ทำไมเหมือนกันนะครับดูไปดูมาก็ชวนหลอนอยู่นะฮะเนี่ยมาดูกันที่พิกัดต่อมานะครับพิกัดที่สามนะครับอันนี้เป็นพิกัดที่มีนะครับเหมือนทำเหมือนโจรบ้างท่านผู้ชมเขากำลังอุ้มอะไรสักอย่างหนึ่งออกมาจากบ้านนะครับและพยายามทำมือโบกๆให้ป้าคนนี้ที่เขาจูงหมาด้วยนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาห่ออะไรมานะครับแต่รูปร่างเนี่ยตรงนี้เห็นชัดเลยนะครับว่าเป็นคนนะครับผู้ชมเขาห่อคนออกมาจากบ้านหลังนี้นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเขาห่อคนไปไหนนะครับไม่รู้ว่าคนในนี้ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าด้วยนะครับแต่เขาแต่งตัวเนี่ยยังไงก็โจรโจรนะครับและยิ้มแบบนี้นะครับอาจจะเป็นการล้อเล่นกันก็ได้นะครับเป็นการล้อเล่นที่แรงมากเลยนะเขายิ้มอยู่นะท่านผู้ชมถ้าเกิดท่านผู้ชมเจอคนสองคนนี้กำลังเดินออกมาด้วยถ้าทำแบบนี้ท่านผู้ชมจะคิดว่าเป็นการล้อเล่นหรือเปล่าฮะแต่มันก็ดูน่ากลัวอยู่นะครับถ้าเกิดเขา คนที่อยู่ในหอนั้นไม่มีชีวิตจริงๆนี่ก็น่ากลัวมากเลยเนี่ยโอเคนะเรามาดูที่พิกัดที่สี่นะครับพิกัดที่สี่นะครับอันนี้เป็นคุณยายนะครับท่านผู้ชมมองเผินๆเนี่ยก็เป็นคุณยายคนหนึ่งที่โดนเบลอหมดเลยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณยายเขามีรูปนี้คุณยายคนนี้กำลังถืออาวุธอยู่นะครับคือขวานนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าเขาถือขวานไปทำไมวะท่านผู้ชมแล้วเขาก็จ้องมองนะครับมาที่ไอ้นี่รถของเรานะครับพิกัดนี้นะเป็นพิกัดที่ดังนะครับดังจน Google นะครับต้องเอาเบอร์ขวานมาเราจะเห็นร่องรอยของขวานอยู่ด้านหลังมามามาเห็นปลายขวานไหม นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขากำลังจะไปตรงว่ามึงตัดไม้แล้วแต่แต่สีหน้าสีทางท่าทางคุณยายก็ดูลึกลับเอาเหมือนกันนะครับมาดูกันที่พิกัดที่ห้านะครับผ่านไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสุดท้ายกันแล้วนะครับพิกัดนี้ก็เป็นอะไรที่แปลกอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าอยู่ดีๆนะครับก็มีเจ้าหุ่นตัวนี้นะครับตั้งอยู่หน้าร้านเลยไม่รู้ว่าร้านอะไรแต่เขาเอาไอ้หุ่นที่ดูน่ากลัวตัวนี้นะครับมาตั้งอยู่หน้าร้านไว้ท่านผู้ชม เนี่ยมองเผินๆเนี่ยนะครับมันก็เป็นเหมือนหุ่นมนุษย์ใช่ไหมที่ผูกโซ่แขวนอยู่นะครับหุ่นอ๋อเขาเป็นร้านรองเท้าป่ะแล้วเอาไอ้หุ่นนี้มาตั้งอยู่หน้าร้านรองเท้าทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าเอามาตั้งแล้วจะขายดีหรือว่าขายไม่ดีนะผู้ชมดูน่ากลัวมากนะไอ้หุ่นตัวนี้นะโอ้ยผมอยากจะเห็นจะ จะเห็นจังๆนะครับแต่ว่ามันไม่มีภาพที่แบบมันมันเห็นจังๆอ่ะใครคิดจะทำร้านค้าแล้วเอาหุ่นแบบนี้ไปตั้งหน้าร้านนะครับเพื่อจะขายดีนะผู้ชมเอาละครับนี่ก็คือห้าพิกัดนะครับที่เราพามาดูในวันนี้นะครับวันนี้ อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดก็อาจจะไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะครับประมาณอ่าสี่นาทีห้านาทีนะครับราวๆนี้วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับห้าพิกัดลึกลับนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปโทนนี้อีกนะครับก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยครับพี่ครับชอบคลิปประมาณนี้มากเลยนะครับหาพิกัดแบบนี้มาให้ดูอีกอะไรแบบนี้บอกเลยว่าผมผมมีพิกัดอะไรแบบนี้เยอะมากๆนะครับแต่พิกัดที่เป็นเรื่องราวเนี่ยกำลังหาอยู่นะครับว่ากำลังหาเรื่องราวที่มันน่าสนใจจริงๆและเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับยังไงก็รอติดตามพิกัดลึกลับกันต่อไปนะครับแต่ขอเก็บข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะครับช่วงนี้ก็ดูพิกัดลึกลับสไตล์นี้ไปสักพักหนึ่งก่อนนะเอาละครับกลับมาถึงจุดนี้ครับใครชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเราได้เลยครับและถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์ในช่องเราเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับเมื่อผมลงคลิปเนี่ยมันจะไปแจ้งเตือนหน้าจอท่านผู้ชมนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วกราบสวัสดีครับ